เดี๋ยวยายถอยให้ คาจะรออยู่นี่ไปบ่ได้บาดนี้พี่น้อง E F G ให้ยายถอย ถอยไม่ได้ มันคา
อะไรคา
รอ ตา เจออยู่นี่สามดอก
มันปีดเลยนั่นน่ะ
เนี่ย ไปไหนจ๊ะ <laughs> ไปเซเว่นพี่น้อง
เซเว่นทางไหน ทางนี้ไม่มีเซเว่นเหรอ
บ่ทันได้ออกอยู่ตัวนี้พี่น้อง เบิ่งไง ยามใดสิออกนี่ <laughs> ไปด้วยไหมคะ ค่ะ จ้า ตื่นนอนแล้วยังไม่ได้หวีผมเลยนะคะ ไปเว่นเพิ่นว่า อาลา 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 อา H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z สลับกันขับ เปลี่ยนกันขับ โอ้โห วิ่ง วิ่ง วิ่งละ อุ้ย ไม่ไปนะคะ รถมาค่ะ รถมา มีรถมา เร็ว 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 มีรถมาค่ะ ไม่ไปนะ ไม่ไปนะคะ ไม่ไปนะคะ โอ้ย รถ เลี้ยว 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 <laughs> โอ้ย เลี้ยว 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 เลี้ยวมานี่ เอา พลอยทำไมไม่เลี้ยวมาหายาย พลอยเลี้ยวมาหายายเร็ว มา ตรงมา ตรงมาค่ะ ตรงมานี่ มานี่ เอา มานี่ เลี้ยวมาค่ะ